สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นหม้อหล่อครับ มีตั้งแต่ไซส์เบอร์ 11 เบอร์ 10 เบอร์ 8 เบอร์ 6 เบอร์ 5 และเบอร์ 4 ครับ เป็นหม้อหล่ออลูมิเนียมครับ หม้อหล่อตัวนี้หนามากเลยครับ เป็นอลูมิเนียมหล่อที่หนามากนะครับ คือซื้อครั้งเดียวคือใช้คุ้มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์เล็กครับ แค่ฝาก็คือก็ยังหนาเลยนะครับ แล้วก็ทางเราเป็นผู้ผลิตเองด้วยครับ แล้วก็เป็นราคาโรงงานด้วย แค่ยกก็คือรู้สึกว่าหนักเลยนะครับ เพราะว่าคืออลูมิเนียมมันหนา